ตาดาสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับรายการ Little T
ตาดา สวัสดีจ้า ลิตเติ้ลที
วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำ Special EP
อ้าว
ซึ่งคลิปคืออะไรทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าปกมันฟ้อง อ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไลฟ์ของน้องโฟร์กันดีกว่าซึ่งเป็นไลฟ์ล่าสุดเลยที่แบบ
อ่า อืม
เหมือนตอนนั้นน้องน่าจะแบบเล่นกับมันม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกอุ้ยน่ารักมากตอนนั้น
คือฉันแบบเห็นคร่าวๆก็คือจะมาทำ react ก็เลยแบบว่าไม่ดูแล้วกัน
ถูก
อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้าทุกคน
นี่มาอวดมันม่วง มาอวดมันม่วงเฉยๆนี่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 
หล่อเนาะ
ฉันแคปรูปไปเยอะมาก
มันม่วงโตมาก
ม่วง เป็นอะไร
น้องฮีทอะ
หืม ทุกคนคือมันคายอย่างเดียวเลยมันม่วงเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว มันม่วงมันเป็นแมวดารานะทุกคน
อ่า
มันไม่ชอบออกกล้องเลย ต้องค่อยๆนี่กินมือไหมหิวเหรอ
<laughs> กินมือไหม แบบใหม่
หิวเหรอหรือว่าอะไร เป็นอะไร
โหหล่อมากเลยอะ น้องไปออกงานมาปะ
หิว
น่าจะใช่
อยากกิน ทำอะไร เกาคาง เอาเกาคางเอาเกาคางเกาคางเอา อะไรนะ ปวดปัสสาวะ <laughs> หรือว่าอะไรอะไร
ไทยเขาสับแมวเหรอ
เนี่ยมันคนมันคางคือว่ามันคางตลอดเลยเนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ย
ทุกคนคือ มันม่วงอ่ะมัน เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
คือตั้งแต่เนี้ยมันคางตลอดเลยมันหรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นฮีทหรือเปล่าหรือเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกั่น
ใช
มันคาง
มันค้าง มันร้อง
ฮะคิดถึงยายปุ๋ยเหรอ
เออ
คิดถึงยายปุ๋ยปะเนี่ย
แม่ฝนก็เลิศอ่ะ
หรือว่ามันคิดถึงยายปุ๋ยวะ หรือว่าคิดถึงแม่ผมไหมทุกคน อะไรนะ นี่ดูหน้ามันดูหน้ามัน นี่ดู กลับกล้องไงเนี่ย ม่วงเล่นเปล่า มานี่มาเร็วเร็วมาเล่นเร็ว นี่คนเต็มเลยมานั่งดูดินี่เร็วเร็ว ม่วง เนี่ยทุกคนคือมันม่วงมันไอ้นี่ มันคางตลอดเลย
เออ
แล้วมันแต่ว่ามันน่ารักดีนะแต่ว่าไม่รู้มันเป็นอะไรมันคือฮีทหรือเปล่าหรือว่า ใช่ไหม น้องต้องการผู้
เออถูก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 
<laughs> หรือว่ามันต้องการมันถึงเวลาที่จะแบบว่าผสมพันธุ์แล้วไหม
ใช
น้อง่ก็เลยแบบว่า คาง เนี่ยมันแล้วมันก็กิ้งไปกิ้งมาอะไรเงี้ย
เหมือนเอมมี่ เหมือนเอมมี่ต้องการผู้
ตอนนี้อยู่คนเดียวนะ เพราะว่ายายปุ๋ยไปกินข้าว
น้ำตะคาง
ยายปุ๋ยฮามากเลย เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานไลฟ์ป่ะเมื่อวานหรือวันไหนไม่รู้ไลฟ์ใช่ไหม อ่ะกิ้งตัวละเมื่อวานหรือวันไหนไลฟ์ใช่ไหมแล้ววันนี้เขาเหมือนเขาขิงอะไรไม่รู้เขาบอกว่า เนี่ยโฟร์มีคนติดต่อแม่มา
อืม
ทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยนะ อะไรเงี้ยแล้วก็จะติดต่อไลฟ์ขายของอ่ะ โฟร์จะ อะไรนะ เก็บหักค่าตัวกี่เปอร์เซ็นต์
เออเห็นเวลา
เออ
ผมเป็นผู้จัดการแม่แล้วนะทุกคนเนี่ยเป็นไงล่ะ
<laughs> เลิศอ่ะ
คือให้ Little T ไปทำก็ได้
ต้องการ
<laughs> ผู้
เป็นผู้
หาเงิน
จัดการแม่
จัดการแม่
หล่อ
เหรอ
เป่ยถูกต้อง
เดี๋ยว มันใส่ฟิลเตอร์กัน
มีประสบการณ์
เออ
ใส่ฟิลเตอร์อย่างนี้ไหมเดี๋ยวนี้
คุยกับลูกค้าเก่ง
เฮ้
เออ
เดีลงานง่าย
มา หน้าใสละ
เออ
โถูก โหหล่อโฮเวอร์ใส่ฟิลเตอร์
นี่ทุกคน
ขาวจั๊วะ
ไปลงเร็ว
จริงติดแบบติดแบวอะ
เร็วไหนกินหนม กินหนมเร็วหนมหนมหนม กินหนมกินหนม กินหนมไหม ไม่กินนิ่ง ไอ้ เร็ว มานี่ลูกมาโชว์กล้องเร็วเร็วเร็วคนดูเขาอยากเห็นเนี่ย
เออเออเออเห็นไหมล่ะแมวดารา
มานี่มาเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรารออุ้มมันม่วงแป๊บ แล้วมาโอ้ย
โอ้เหมือนเล่นกับเด็กเลยอะ
อะไรเป็นฮีทเหรอ
เออเหมือนเวลาเราไปเล่นกับอุ้มเด็กอะไรเงี้ย
เป็นฮีทเหรอ ใจเย็น อยู่นิ่งๆ เกาคางไหมเกาคางเอาเกาคางเกาคาง
อืม
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะได้สบายเอาหนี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  เกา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 
สะออน
อะไรอยากเป็นแมวเหรอ
<laughs> คือเป็นอะไรก็ได้
โอ้รู้ว่า มันม่วงสีเดียวกับพรมเอ้ยไม่ใช่สีเดียวกับพรม
ฮะ
สีเดียวกับโซฟาบ้านผมเลย
เออ
ม่วง
นี่เห็นไหมล่ะ
มีกล้องด้วยเหรอ
อะไรนะ
ไม่สนใจ
อะไร
เขาบอกสวัสดีทุกคน
วางทิ้งวางขว้างเวอร์
เป็นยังไงบ้างทุกคน เขาถามว่ามันม่วงถามว่ามีอะไรถามได้นะ แต่ว่ามันม่วงยังพูดไม่ค่อยชัด
เออ อืม
ถามพ่อมันก่อนนะ อ่ะ
วิมีพ่อแล้วแม่ไปไหนอะ
อ๋อบอกว่าจะถามอะไรก็ถามเริ่มแบบว่าหิวข้าวแล้วอะไรเงี้ย
เลิศอ่ะ
ข้าว ยาย บอกว่าเจมินายเจมินาย
อื
อื
เป็นเจมินาย
ม
ม
หยอกหยอก
เขาเรียกหาแม่เหรอ
สวัสดีค่ะน้องหิวหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันเพิ่งกินไปนะมันม่วงเหมือนแม่เหมือนเพิ่งให้นะ
เอาโฟนเป็นพ่อเขาเรียกหาแม่เหรอ
โอ้ยใครอะจอนอ๋อพี่จอน อ๋อสวัสดีครับนี่พี่บุ๋มก็มาดู จอนพี่ออม
ตัวเป็นหนุ่มมาก
นี่
จริงตัวโตเร็วมาก
ไม่เป็นไรวันนี้แค่มาอวด มันม่วงเฉยๆ
มันม่วงอืม
แล้วมันคางตลอดเลยไงก็เลยแบบว่า นานๆทีมันจะคางอะไรเงี้ย
อ้าย
เนี่ยมาอ่ะ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหม สงสารมันนะ
เอ้ย
ดูดิสงสารมันมากเลยอ่ะ
ต้องไปทำหมันนะ
อะไร หิวข้าวเหรอ อะไร เนี่ยมันบอกว่าทำได้อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยทุกคน หน้ามันเลยอย่างเงี้ย คือแบบว่า ไหม เดี๋ยวให้ดูหน้านะทุกคนมัน เนี่ยมันทำหน้าอย่างเงี้ย เนี่ย
เออ
เป็นไร เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นไร
ว่าแต่ดีนะไม่แบบไม่เกี่ยวกาด
เอาฮันน่ามาหน่อยฮันน่ามาดู อยู่ที่เนี่ยถ้ามันเป็นฮีทมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่
ทำงานอยู่บนโซฟา
อันนี้มา โอ้ย นี่ นี่ เนี่ยน้องมันจะเนี่ย ไหนเห็นไหมมันไม่ร้องแล้วเฮ้ย สวัสดีครับทุกคน เนี่ยเป็นไรเป็นไรเอ๊ะเป็นอะไร ค
อบอุ่นืเนาะ
อมันร้องตลอดเลยเวลามันเป็นฮีทอะมันจะไอ้นี่ไง มันจะร้องตลอดแล้วเราบอกมันจะ ตลอดเลย
เออมันมีวิธีแก้ปะ
ทำหมัน
ไม่หมายถึงว่า
นี่
ตอนเนี้ย
เป็นไง
หาผัว
มันม่วงน่ารักไหม ทุกคนมันน่ารักไหม เฮ้
เหมือนเวลาเราฮีทแหละ
<laughs> ไม่แต่เราไม่ลองได้ไง
ฮันน่ามาดูด้วย
ก็ถือว่า
ทุกคนได้ข่าวว่า ฮันน่าก็เลี้ยงแมวเหมือนกันใช่ไหม
มันไปถึงขนาดได้ไงนะ
นี่
อ้าวเขาบอกเขามีโปรอีเป็นไอดอลไง
อืม
อุ้ย เขาเรียกว่ายายปุ๋ยยายปุ๋ยมาดูได้
มียายแรมไหม ยายปุ๋ยมาละยายแรมมาหรือยัง
ยายปุ๋ยมัน หยุดหยุดอะไรฮะแน่
อ่ะหันหน้ามาดู
นี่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  นี่ มันที่ชื่อมันม่วงเพราะว่าจมูกสีม่วงเห็นปะ เห็นจมูกไหม
อืมก็ได้
หนูชื่อมันม่วงเพราะหนูอะจมูกสีม่วง หนูก็เลยชื่อมันม่วงเข้าใจปะ
มันม่วงมันม่วง
หนู
มัน
<laughs> ดูเหมือนว่า
ม่วง
มันไอ้นี่ จบไม่ได้บอกใคร เอาเหรอ
อ่ะเราโฟรู้ได้ไง
ขอโทษแล้วกัน <laughs> ขอโทษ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  ล้อเล่นวันนั้นตุ๊กตาแมวปะล่ะใช่ปะ
ไม่ทันละ
เห็นนั้นเห็นซื้อตุ๊กตาแมวมาใช่ไหมไม่ใช่แมวจริงหรอก เนี่ย หนีหนี อย่าหนีดิอยู่ด้วยกันกันดิ
เราโฟรู้ได้ไงอ่ะ ฟาร์มเดียวกัน เยสไปอ่ะ
หรือมันรำคาญผมอะ มันก็บอกว่าร้องแบบว่า โฟร์อย่ายุ่งออกไปออกไป
เลิศอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตุ๊กตาใช่ตุ๊กตาแมวไงวันนั้นตุ๊กตาสีขาวๆหน่อยปะ ตุ๊กตาสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้หมดแล้วตอนเนี้ยพันอะไร
ดูดิดูดิทุกคนมันร้องแบบว่า น่าสงสารมันมากเลย เดี๋ยวดิยายปุ๋ยอยู่ปะเนี่ย ยายปุ๋ยยังนั่งดูอยู่อ่ะ ยายปุ๋ยจอยไลฟ์เป็นเปล่า เป็นหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวจะกดดูดิยายปุ๋ยแต่ให้มาแป๊บเดียวนะ
เออ <laughs> ยายปุ๋ยทำเป็นหรือเปล่า
เออ
มาเนี่ย
อะไรอีโพสแกนินทาฉันเดี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนฉันกลับถึงบ้านก่อน
โอ้โห มันม่วงมันร้องอ่ะ
มันร้องไงมันเป็นฮีทไง
เออมัน
ต้องทำหมันน่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมแม่เข้ามาแล้วคนดู40,000เลยอ่ะ
โอ้โ
เมื่อกี้ยังสอง
อ้าวเธอไม่รู้เหรอ
ห
โอ้
เธอไม่รู้ซะแล้ว
เออ
เธอไม่รู้แล้วเธอตกกระป๋องแล้วตอน
ตาย
เห็นเวลา
เนี้ยเธอไม่รู้เหรอ ฮะ
เฮ้ย
ตกกระป๋องแล้วจ้ะเตรียมกระป๋องอยู่เลย หากระป๋องเข้าไปอยู่เลยเธอตกแล้วจ้า
โอ้
เธอตกกระป๋องแล้วจ้า
แล้วทำไม อะไรนะที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ว่า อะไร
โฟร์หล่อมาก
อะไรเล่าอะไร อ๋อ
ต่องานอ่ะ
เออ ก็เธอจะคิดเปอร์เซ็นต์ไงเออ
อ่า
ฉันก็ต้องแอบติดต่อไง ฉันจะไม่บอกเธอไง
เขาควรดาราว่า
ดู
คนไม่
ดูยีม่วงขับดู
ซื้อหรอก คนไม่ซื้อหรอกหน้าแม่ไม่ได้ใส่จริงใส่ฟิลเตอร์
อะไร ฉันไม่เคยใส่ฟิลเตอร์ เธอนั่นแหละใส่เนี่ย ดูสิวอกเลย ฉันไม่เคยใส่นะฉัน
<laughs>
เอา
หน้าสดตลอดเลย ฉันไม่เคยแต่งหน้าด้วย
ดูเอา
หน้าฉันน่ะธรรมชาติจ้า
เออถอด
เธอหน้าใส่ฟิลเตอร์ ดูหน้าเธอก่อน
เออดู
แม่บ้านเราปะ
ใส่กว่า
ดูหน้าเธออะดูหน้าฉันสิดู
หนูทั้งแต่งหน้าทั้งใส่ฟิลเตอร์อะแม่
นี่เขาเรียกสวยธรรมชาตินี่ไม่ได้ต้องแต่งหน้าไม่ต้องถ่ายฟิลเตอร์อะไรเลย
แหมวัน
ไม่ชอบนะ
นี้เห็นไปฉีด ได้อยู่เลย
อะไร ฉันเคยฉีดหน้าเธอจะบ้าเหรอ ฉันอ้วน เออ ฉันทำแค่ยกกระชับหน้าอะไรอ่ะ
เอ
เออ
ของอะไรอ่ะอะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
อมันก็ต้องมีมันก็ต้องมี
ลืม
เอา
ยี่ห้ออะไรนะ
อาตาฟอร์เมอร์
พูดเดี๋ยวเขายังไม่ได้จ่าย
แม่พูดไม่ได้ถ้าถูกห้ามพูด
เดตินี่ ฉันทำเดตินี่จะบ้าเหรอ ฉันทำที่เดตินี่นะหน้าฉัน
โอ๊ย ไปจะคุยกับคนดูไม่จะคุยกับแม่
เออ ไปก็ได้ว่ะ
<laughs>
เออ แล้วอย่ามาเรียกนะ ออกยังไงวะเนี่ย
โอ้โห
ออก ยังไงวะ
ไปแล้ว
กดสิ มันไล่แล้วเนี่ย
ก ดยัง
มันไล่เดี๋ยวเราไปแฉมันใน
ไง
TikTok ดีกว่า
เออ
กดยังไงอ่ะ อ้าว แม่กดออกเองไม่ผมกดไม่เป็น <laughs> ดูอ่ะดูคนดูหายเลยจาก 42,000 หรือ 39,000 ดูสิ ผมตก กระป๋องของจริงนะเนี่ย ทุกคน อ้าว ดูดิขนาดมันม่วงยังด่าผม <laughs> หรือว่าเอ้าเอาเอาอย่างนี้ ใช่ไหมมันม่วง
น่ารักอ่ะ
เนาะตกกระป๋องแล้วพี่โบ๊ทตกกระป๋องแล้ว
ใช่
เห็นไหม ขนาดมันม่วงยังไม่เมินผมเลย
อืม
ต้องดูสิทุกคน
แต่นี่ไม่เคยเมินเลย
แค่นั้นแหละ
อื
มาไลฟ์แค่นั้นแหละเดี๋ยวไปละ
ม อ่ะ
บ๊ายบาย
อ้าว
มาอวดมันม่วง
แม่ ถามไหมเจอกับแม่
อ่ะ มีอะไรทำไหม
แม่งอน
ยายแรมมันหรือเปล่ายายปุ้ยมาละ
อ่ะ
เยปุ๋ย
เออยายปุ๋ย
เดี๋ยวจะหาว่าด่าอย่างเดียวนะ
ยายปุ๋ยมาละยายแรมมายัง
เดี๋ยวจะ หาว่าไม่ใช่ด่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแบบว่าเด็กแบบว่าไม่มีแบบว่าสัมมาคารวะเป็นเด็กที่แบบว่าพูดจาไม่ดีกับแม่นะที่จริงอ่ะแม่ผมอ่ะเลี้ยงผมมาเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนเลยนะ
เออเธอถ้าสนิทกับแม่
ใช่
ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะที่
มากๆฉันก็พูดอย่างเงี้ย
แม่เลี้ยงผมมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้ว
ครอบ ครอบครัวคนเรามันไม่เหมือนกัน
ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกับแม่ปกติอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนกันเลยแบบว่าเวลาพูดก็ไม่ได้พูดแบบว่าสุภาพอะไรเหมือน อย่างบางคนจะเรียก แทนตัวเองว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเรียกหมายความว่า
หนูเหมือนกัน
แทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ยผมก็เรียกว่าโฟร์กับโฟ
เมื่อก่อนฉันก็หนู
หนูน้อง
ร์กับแม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ได้ห่างเหินกันมากแล้วดูสนิทกันมากอะไรเงี้ยแล้วแม่ผมอ่ะที่เห็นเป็นคนเฮฮาอย่างงี้นะเขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนทำงาน
เนี่ย
ตอน
อืม
คือคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่มันดีอ่ะ
ที่ผมแบบว่า อยู่แบบว่ามัธยมอะไรเงี้ยเขาทำงานหนักมากครับแล้วเขาเป็นคนเก่งมากคนหนึ่งนะไม่ใช่แค่พูดเก่งนะเขาก็ทำงานเก่ง
ถูก
แต่แม่โฟร์พูดเก่งจริง
ทำงานนู่นนี่นั่นขายของทำอะไรอะไรเงี้ยเลี้ยงดูผมมาอะไรเงี้ยขอบคุณนะเนี่ยเห็นไหมชมเนี่ย
เออถ้าเป็นแม่ค้าแล้วพูดเก่งนะ
ชมเสร็จแล้วพอแล้วปิดไลฟ์บ๊ายบาย
อ่า
ๆเลยเหรอ
เดี๋ยวจะหาว่าเนี่ยเป็นเด็กไม่มีมาแบบไม่มามีมารยาทเป็นเด็กแบบว่าชอบพูดกับแม่ไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันเป็นแบบว่า
เลย อุ้ยหล่อมาก
nature ของครอบครัวผมอะไร
ใช่ อันนี้เราก็เข้าใจกันได้
บ๊ายบายไปละ
อ่ะ น่ารักจัง
เดี๋ยวไว้ว่างๆมาอวดมันม่วงตอนนี้มันเป็นพีทอยู่เดี๋ยว
ได้เลยนี่ก็รอดูอยู่
ให้แม่พาไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ต้องไปหาหมอหรือเปล่าบ๊ายบาย
เอ้ยน่ารักมาก อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับไลฟ์ของน้องโฟร์จะบอกว่ามันม่วงน่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วโฟร์น่ารักมากแต่ว่าประเด็นที่โฟร์พูดก่อนจะจบอะเรารู้สึกว่าแบบ เนาะครอบครัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเออฉันกับแม่เองก็สนิทกันมากแล้วก็แบบก็ไม่ได้พูดกันเพราะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบคือเราก็รู้กันว่ายังไงเออเราไม่ได้ว่าเราไม่เคารพหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเออ่
อืมมันไม่เหมือนกัน อืม เออ ใช มันแล้วแต่ nature ของครอบครัวที่เราแบบโตมา
นั่นแหละ ใช่ ถูกแล้วฉันรู้สึกว่าแบบโฟร์กับแม่น่ารักมากคือแม่ก็แบบว่าแบบขี้เล่นคือแม่ตลกเป็นคนดูเป็นคนตลกมากแล้วแบบเวลาพูดอะไรเงี้ยอีโฟร์อีโฟร์อย่างเงี้ยซึ่งฉันรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโฟร์วันนี้หล่อมาก
เนาะ นางน่าจะขายของเก่งไหมโฟร์นะถ้าได้ขายของนี่น่าจะได้ขายของเก่ง
จริง ไม่ก็ เขาดูแลแบรนด์โฟร์ไงดูแลแบรนด์โฟร์ด้วยอะไรเงี้ยเออก็เลิศฉันว่าเลิศครอบครัวนี้ก็ถือว่าโฟร์เป็นคนที่ดูแล้วแบบเป็นคนที่แบบเติบโตมาในครอบครัวที่แบบ
เออ <laughs> เนาะ ดี
อบอุ่นดี
อืม
คือถูกเลี้ยงมาดีอ่ะเออใช่ก็นั่นแหละโฟร์เป็นคนน่ารักเป็นคนถ่อมตัวนู่นนั่นอะไรเงี้ย่ก็นั่นแหละคือเราพูดเสมอว่าแบบโหคนอย่างโฟร์เนี่ยใครเห็นก็แบบรักอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบน่าเอ็นดูมาก
ใช
เออ ก็ประมาณนี้สำหรับไลฟ์นี้นะจ๊ะ ก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ถ้าเกิดว่าแบบใครอยากให้ทำไลฟ์ไหนก็สามารถเอาลิงก์มาปักได้
อ่าได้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 
ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราจะมานั่งย้อนกลับทำให้อะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน บ๊ายบาย